อากาศดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมมารับวิตามินซีกันตอนเช้านะ ตรงนี้อุณหภูมิรู้สึกเหมือนสักประมาณ 25 องศาได้ โอ้ รู้สึกว่ากำลังแข็งแรงแข็งแรงดีเลย ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีใช่ไหมการอยู่หน้าเสาธงเนี่ย แล้วก็อย่าลืมที่จะถั่วงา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 กันยามเช้า จากนั้นก็มาถั่วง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 า หมดเวลาซะละ เอาละงั้น ปัสสาวะ ดื่มน้ำ และเข้าเรียนได้
ผมยาวเกินระเบียบ
ตัดมาเป็นอาทิตย์แล้ว ยาวงี้ก็ธรรมดาแล้วครับ
น่าเชื่อซะไม่มี
น่าเสียดายจังนะครับ ที่ผมไม่ได้มีคุณเป็นแฟน กระจกตั้งหนาคงไม่ได้ยินหรอก น่าเสียดายจริงๆ วิชาพรุ่งนี้เรียนไหนวะ อ๋อ ตรงข้ามคณะมนุษย์อ่ะ อ๋อ
มันก็มีเหตุผล
มันอยู่ไหนวะ
การอ้างเหตุผลแบบนี้แหละ
<laughs>
แล้วก็มีอสุขนิยมที่เป็นปัญญานิยม ตอนนั้น ไปเจอแว่นมา ตอนนั้น ซื้อโทรศัพท์
ตรงข้ามจริงด้วย
โทรหาคนอื่นว่าแว่นไม่มี กลายเป็นว่าเดิน
กูทำคนเดียว แต่แบบ กูจะทำยังไงนะกู โคตรเจ็บเลยเว้ย ทำไม
มึงรู้ไหม เครื่องดื่มอะไรกูชอบ
ไม่รู้
ชาปูหลง
อูหลง
อ๋อ
กูจะไม่กลับมาอีกแล้วมึงต้องเตือนกูนะเว้ย
โย เอ็ม หมิง ใครสุภาพสุด
หมิงมันไม่รู้
โย เพราะโยคะ
โยคะ
อ๋อ
กูจะไม่กลับไปอีกแล้ว
สมอง มือ เท้า หัวใจ อะไรฉลาดสุด
สมองมัน
ผิด มือ เพราะมือถือสมาร์ทโฟน อุปกรณ์ไอทีอะไรติดไฟง่ายสุด
ไม่กูควรทำยังไงต่อไป
เราเตอร์ เพราะมี Wi-Fi
กูจะทำยังไงนะกู
แล้วมึงรู้ไหม
โคตรเจ็บ
ว่าอะไรใหญ่ มันครั้งแรกซะที่ไหนแล้วนะ ฉันคือบอสแรก เพราะที่แห่งนี้ไม่ใช่ที่สำหรับคนอ่อนแอ ฉันเลยมีหน้าที่จัดการพวกผู้เล่นใหม่ลงที่นี่ เพื่อให้พวกเขาตระหนักถึงความไร้พลังและความสิ้นหวังของตนเอง ฉะนั้นฉันจะไม่ยอมให้พวกลูกแมวตัวไหนก็ตามผ่านเส้นทางนี้ไปได้ เพราะข้างหน้ามันอันตราย มาแล้วสินะ ฉันละเกลียดพวก ความแบบไม่สนเนื้อเรื่องที่สุดเลย
ถามได้เลยนะคะ ลองสอบถามก่อนได้นะคะ สามารถเข้ามาดูก่อนได้นะคะ ถามได้ค่ะ ถามได้นะคะ
หนูไม่เข้าใจว่าโจทย์ข้อนี้มันทำยังไง มัน y เท่ากับ f(x) เป็นพาราโบลาจุดยอดอยู่ที่ 0 และ y เท่ากับ g(x) เป็นพาราโบลาที่มีจุดยอด 1 4
อ๋อ integrate ตรงนี้
อย่างนี้นี่เอง
เดี๋ยวก่อนนะ
นี้นะครับสำหรับหวยงวดนี้เอาละครับเป็นยังไงบ้างครับ โดนครับโดนทุกตัวเลย <laughs> นะครับ
ถูกแฮะ
ตัวเลยครับโอ้โหน่าจะมีเศรษฐีหน้าใหม่เกิดขึ้นกับ
เลขที่ได้คือ284ครับ284ยินดีด้วยนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยจริงๆนะครับ
ถูกอีกละ
เอาละครับเลขต่อไปคือ79นะครับ 79นะครับมีใครบิงโกหรือยังครับโอ้
อ่ะ ได้อีกละ
ก็ไม่น่านะครับมีเร็วขนาดนี้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวไป
ได้ด้วยอีกละ เจออีกละ ได้อีกแล้ว ติดอีกละ ว้า ได้อีกละ โหได้ไงวะน่ะ SSR นี่มันไม่ใช่1 ใน 200เลยเหรอวะแล้วได้ติดกันอีก นะกูก็ว่าช่วงนี้แม่งแปลกๆเว้ยจะชิงโชคจะสุ่มอะไรก็คือได้หมดเลยอยู่ว่านี่จะเป็นยุคของกูวะ หรือไม่ก็ยุคสุดท้าย ฮะคือยังไงนะ คือมันมีเรื่องเล่าแถวบ้านกูเว้ย มันมีเพื่อนของป้ากูคนหนึ่งอ่ะชอบมาโม้เรื่องถูกหวยในวงกันบ่อยๆแบบหลายงวดติดเลยแล้วทำอะไรก็รุ่งดวงขึ้นสุดๆอ่ะคือก่อนหน้านี้เป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาเดินดินคนหนึ่งนี่แหละ แต่จู่ๆก็คือกลายเป็นคุณนายไปเลย ทำมาคนอื่นอิจฉาหมั่นไส้ทุกครั้งที่แกไปโม้ในวงเลย กระทั่งวันหนึ่งแกก็หายไป แล้วไม่นานคนแถวบ้านก็เจอแกนอนเป็นศพอยู่บนเตียงเพราะกลิ่นมันฉุนออกมาแล้วก็จัดงานศพกันตามปกติกูก็งงว่ามันมีอะไรผิดปกติ จนกระทั่งได้ไปงานศพ และทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ดวงสุดท้าย แล้วกูจะเป็นอะไรไหมวะ กูก็ไม่รู้มึงลองเปิดการ์ดอีกซองดูดิ ก็ถ้ามึงโชคดีขนาดได้อันแร5ใบติดแล้วก็ ฝนเริ่มซาละงั้นเดี๋ยวกูไปก่อนแล้วเด้ออันที่เหลือบนโต๊ะกูให้มึงเลยของกูเหลือๆอยู่ละ โอเคใจมากเดี๋ยวกูอยู่ต่ออีกสักพักเด้อ ไหนไหนได้อะไรบ้างวะ เฮ้ยฮัลโหลมึงอยู่เปล่าเฮ้ยกูไปด้วยกูไปด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมึงอยู่ไหนละเฮ้ยมึงรอกูก่อนรอก่อนกูไปด้วยเฮ้ย